Constructor นะครับเป็นฟังก์ชันพิเศษที่เราจะใช้งานในการกำหนดค่าเริ่มต้นก่อนที่เราจะ deploy ตัว Smart Contract ผมจะยกตัวอย่างโดยการสร้างตัว contract ขึ้นมานะครับเป็นแบบนี้ให้ชื่อว่า constructor ด้านในเราจะกำหนดตัวแปรเริ่มต้น ผมจะกำหนดตัว address ตัวนี้ให้มันเป็น public แล้วก็ให้มันชื่อว่า owner อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น uint ตัวนี้ก็เป็น public เช่นกัน ตัวนี้ให้เป็น x จากนั้นเราก็จะมาใช้งาน constructor ตัวนี้กับ constructor เสร็จแล้ว constructor เนี่ยเราจะเป็นการกำหนดค่าโดยค่าเริ่มต้น ตัว x เนี่ยเราก็จะใส่ input เข้าไปนะครับ ผมก็จะใส่ input แล้วก็ใส่ parameter ตัวนี้เป็น uint underscore i ไป แล้วเราก็จะมากำหนดค่านะครับ ตัว owner เนี่ย ผมก็จะกำหนดค่าเป็นตัวแปร global ก็คือ msg นะครับ sender msg sender ก็คือเป็นเป็น address นะครับของคนที่ deploy หรือว่าคนที่ส่ง transaction จากนั้นตัว x ผมก็จะกำหนดค่าให้มันมีค่าเท่ากับ ค่า underscore i หรือว่าค่าที่เรา input เข้าไปตั้งแต่เริ่มต้น เรากด compile นะครับ จากนั้น สังเกตว่าตัว deploy เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นตัวช่องว่างให้เราใส่ input เข้าไป input ตัวนี้ก็คือนะครับ input underscore i เนี่ย สมมติผมใส่เป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กด deploy นะครับ แล้วมาดูตัวนี้ มาดูตัว x ค่าเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ owner มันก็จะเป็นตัว address ที่เรานะครับ address ตัวนี้ที่เรา deploy ตัว contract นะครับ